สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งที่ผม ชื่นชอบมากๆ แล้วก็ อยากได้มากๆ รุ่นหนึ่ง นั่นก็คือสมเด็จองค์ปฐม รุ่นที่ผมอยากได้จริงๆก็คือรุ่นรุ่นหนึ่งนะ ของพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง แต่ว่าตอนนี้มัน <laughs> ค่อนข้างจะแพงแล้ว ประมาณแสนกว่าบาทนะ ประมาณแสนสองแสนนะ ก็เลยหาเช่า รุ่นที่ไม่แพงมา มาไว้ครอบครอง นี่ก็จะเป็นสมเด็จองค์ปฐมวัดสารพันท้ายนะ ร่วมบุญกฐินมาประมาณ หกร้อยบาทเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เนี่ย สมเด็จองค์ปฐม <coughs> หลวงตาม้า รุ่นดวงดี ปลดหนี้ทวีโชคโภคทรัพย์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะแกะดู ดวงดีทวีโชคโภคทรัพย์ แกะไม่ได้ต้องฉีกต้องฉีกใช่ไหม พระของหลวงตามานี่ผม ชอบมวลสารนะ มีมวลสารหลายอย่างของหลวงปู่ดูผง ผงอะไรนะผง ผงจักรพรรดิอะไรเนี่ย ผมชอบเป็นพิเศษนะ รู้สึกว่าอัน วัตถุหรือว่ามวลสารที่ใช้ทำพระนะนี่อุดไว้ที่ก้นถังเนี่ยว่าองค์นี้ได้มาจากการทำบุญนะ ทำบุญสร้างองค์ปฐมน่าจะสูงที่สุดนะที่ประเทศไทยนะ สวยนะองค์นี้ผมว่านะ สวยอะ กรอบหน้ามันแตกแล้วเนี่ย ของหลวงพ่อฤาษีน่าจะ <laughs> ไม่มีสิทธิ์แล้วนะ มันแพงเกินไปอะ ประมาณแสนแสนกว่าบาทอะ ไม่เป็นไร เอาเท่าที่กำลังพอจะหาเช่าได้นะ นี่ก็ สมเด็จองค์ปฐม อัน อะไรนะ ลืมละ สวยนะ องค์นี้สวยนะ ผมว่านะ ข้างหลังก็จะเป็น เป็นยันดวงนะ รุ่นนี้พุทธคุณน่าจะเด่นทางด้าน คุ้มดวงโชคลาภนะ เน้นไปทางคุ้มดวงโชคลาภ ยันดวง คุ้มดวง เน้นโชคเน้นลาภ เออแล้วก็องค์ปฐมรุ่นนี้รุ่นปรปรมัตถบารมี มวลสารก็ ก็ดีนะ จีวรหรือพระผงสุปฏิของพระหลายๆองค์เลยที่ผมชื่นชอบในนั้นนะ หนึ่งในนั้นมีของหลวงพ่อฤาษีแล้วก็หลวงปู่ปานแล้วก็ หลวงพ่อคูณด้วยนะหลวงปู่แหวนนะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เนี่ย องค์ปฐมวัดสารร่วมกฐินนะ องค์นี้สวยนะเมื่อก่อนนะเป็นสีเหลืองเลย จับไปจับมานะสีลอกมาแล้วเนี่ย สมเด็จองค์ปฐม ทรงเครื่องจักรพรรดิ สมเด็จองค์ปฐม พุทธคุณของ สมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อฤาษีลิงดำผมชอบนะพุทธคุณ ท่านเคยพูดมีข้อมูลพูดไว้ว่ารุ่นของหลวงพ่อฤาษีนะ ใครคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเราจะเป็นสัตว์ก็ดีหรือว่าจะเป็น คนก็ดีหรือว่าจะเป็นอมนุษย์ก็ดีก็จะแพ้ภัย แพ้ภัยไปเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นสาเหตุที่ผมชอบสมเด็จองค์ปฐมเป็นพิเศษแต่ของ ที่ผมมีนี่ไม่รู้ว่าพุทธคุณจะเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ที่เรารู้อันรุ่นนี้เนี่ย จะเน้นไปทางโชคลาภคุ้มดวงยันดวงนะ สวยนะองค์นี้นะสวย สมเด็จองค์ปฐม ทรงจักรพรรดิ เพราะว่าหลวงตามาก็จะขึ้นชื่อเกี่ยวกับ คาถามหาจักรพรรดิอยู่แล้ว สวยทุกองค์นะเพราะว่าองค์นี้ก็สวย องค์นี้ก็สวยเนี่ยสมเด็จองค์ปฐมรุ่นปรปรมัตถบาลีละมีเนี่ย มวลสารเนี่ยสำคัญนะ องค์ปฐม มีสี่องค์นะของผมแต่ว่าองค์หนึ่งผมปล่อยไปแล้ว ให้คนเช่าไปแล้ว สมเด็จองค์ปฐมของผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะ นี่ข้างหลังก็จะมันจะเป็นยันเกาะเพชรปิดทอง ผมชอบ เกี่ยวกับอะไรสีทองทองนะ รุ่นนี้จำนวนการสร้างก็ไม่เยอะนะ เท่าเท่าที่รู้เนี่ย สมเด็จองค์ปฐมรุ่น อนันตบารมีเนี่ย ประมาณ เก้าร้อยองค์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มวลสารสำคัญสำคัญหลายอย่างเลยเนี่ย ตรงก้นนะ ตัวจริงสวยนะผมว่าหน้าตาเนี่ย หน้าตาหล่อสวยคมเลย องค์จริงสวยนะ สมเด็จองค์ปฐมของผมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ วันนี้ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ